จะเป็นยังไงเมื่อระเบิดเชื้อโรคเกิดขึ้นกลางเมือง ต้องกักกันเชื้อโรคไม่ให้เข้าบ้าน พวกเขาทั้งคู่จะรอดจากเชื้อโรคปริศนานี้ได้หรือไม่ ไปรับชมพร้อมกับมิสเตอร์สปอยกับภาพยนตร์เรื่อง Light at Your Door หนังปี 2006 ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดในการแจ้งเตือนนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับแบรดและเล็กซี่ที่เพิ่งย้ายบ้านมายังบ้านใหม่ ซึ่งยังจัดของไม่เสร็จ แต่วันนี้เล็กซี่ต้องออกไปทำงาน ทิ้งให้แบรดผู้เป็นสามีของเธอ อยู่บ้านเพียงคนเดียว เธอสัญญาว่าจะกลับมาช่วยจัดของ แบรดเปิดวิทยุเพื่อฟังข่าวไปเรื่อยๆ แต่แล้วก็มีข่าวด่วนรายงานว่ามีระเบิดหลายลูกเกิดระเบิดขึ้นในย่านธุรกิจของลอสแองเจลิสและเบเวอรี่ฮิลล์ทำให้ตึกบางแห่งถล่มลงมา แบรดตกใจมาก และพยายามติดต่อหาเล็กซี่ เพราะเธอเข้าไปในบริเวณนั้นด้วย แต่ก็ไม่สามารถติดต่อได้ เพราะเธอลืมชาร์จโทรศัพท์ไว้ แบรดเอาทีวีมาต่อเพื่อดูเหตุการณ์ แต่ว่ามันก็ไม่มีสัญญาณ เขาจึงออกไปดูที่หน้าบ้าน เขาได้เห็นควันดำพวยพุ่งออกมาอย่างมากมาย เขาพยายามติดต่อหาเล็กซี่และฝากข้อความไว้ จากนั้นแบรดก็ขับรถออกไปเพื่อไปหาเล็กซี่ ข่าวเริ่มรายงานว่าให้เลี่ยงที่จะเข้าไปยังจุดเกิดเหตุ เพราะต้องหลีกทางให้หน่วยกู้ภัย ตำรวจเริ่มปิดทางตามทางที่แบรดวิ่งไป เขาพยายามหาทางอื่น เพื่อที่จะเข้าไปให้ได้ แบรดขับรถไป พยายามโทรติดต่อภรรยา จนรถของเขาเสยขึ้นบนฟุตบาท และยางก็เสียหาย ในขณะนั้นข่าวรายงานว่า เจ้าหน้าที่ต้องการให้ทุกคนอยู่ในบ้าน และอย่าออกมาข้างนอก แบรดมาถึงร้านขายอุปกรณ์ที่กำลังจะปิด เขาเข้าไปหาอุปกรณ์ปะยาง แต่ในร้านก็มีแต่ความวุ่นวายครับ เขาเหลือไปเห็นผู้หญิงคนหนึ่งที่โกยเอาแต่เทปกาวจำนวนมากทำให้เขาแปลกใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น เมื่อกลับมาที่รถ ข่าวก็รายงานว่า แรงระเบิดทำให้สารพิษถูกปล่อยออกมา และสารพิษนี้มันลอยไปกับควัน เจ้าหน้าที่แนะนำให้ทุกคนอยู่ในบ้าน และอุดรอยในบ้านให้ได้มากที่สุด จากนั้นแบรดจึงรีบกลับเข้าไปในร้าน เพื่อเอาเทปกาวมาให้มากที่สุดเช่นกัน และในขณะที่เจ้าหน้าที่ก็พยายามให้ทุกคนอยู่บ้าน แบรดยังคงขับรถหาทางไปเรื่อยๆ พร้อมกับโทรหาเล็กซี่ แต่ก็ยังคงติดต่อเธอไม่ได้ ระหว่างนั้นเขาได้พบรถคันหนึ่งขับพุ่งมาอย่างแรง แต่ก็มีรถตำรวจ2คันกันรถคันนั้นเอาไว้ แบรดเห็นทหารที่ใส่ชุดป้องกันสารพิษ บอกแก่เจ้าของรถนั้นให้อยู่ในรถ เพราะว่าเขาติดเชื้อ และแล้วทหาร1ใน2คนก็วิ่งเข้ามาหาเขาและก็บอกว่าห้ามเปิดกระจกโดยเด็ดขาด พร้อมกับถามเขาว่า เขาเข้าไปใกล้จุดที่เสียหายหรือไม่ แต่เมื่อเขาบอกว่าเปล่า ทหารจึงให้เขารีบกลับบ้าน แต่แบรดแจ้งว่าภรรยาเขาอยู่ในเมือง ทหารบอกว่าตอนนี้เมืองถูกปิด และควันพิษกำลังพัดมาทางนี้ ซึ่งมันเป็นอันตรายอาจจะถึงตายได้ ให้เขากลับบ้านไปโดยด่วน ตอนแรกแบรดก็ไม่ยอม ในขณะที่ทหารก็กำลังไล่ให้เขากลับไปฟังข่าวที่บ้าน ชายคนที่ขับรถมาได้ออกมาจากรถ แต่ก็พยายามหนี ทหารอีกคนเลยยิงเขาตายไปต่อหน้าแบรดเลยนะครับทำให้เขาตกใจและก็รีบถอยรถกลับทันที นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ข่าวรายงานเพิ่มเติมอีกว่า หากมีใครฝ่าฝืนจะเข้าไปยังที่เกิดเหตุ เจ้าหน้าที่ก็จะทำการจับกุมทันที ระหว่างทางที่ขับรถกลับบ้าน แบรดพบกับทิมมี่ เด็กที่กำลังเกาะรั้วดูควันไฟจากการระเบิด เขารีบเข้าไปบอกให้เด็กคนนั้นเข้าบ้าน เมื่อแบรดมาถึงบ้านเขาก็พบว่าไฟมันดับ เขาจึงมาฟังข่าวในรถซึ่งสถานการณ์มันเริ่มแย่ลง ควันและสารพิษกระจายไปทั่วอย่างรุนแรงครับ เขาพยายามติดต่อเล็กซี่ แต่ก็ไม่สามารถติดต่อเธอได้ เมื่อไฟฟ้ากลับมาใช้งานได้ เขารีบกลับเข้าบ้านและติดต่อหาเธออีกครั้ง แต่ก็ไม่เป็นผล สักพักอวาโร คนงานของคนข้างบ้าน ก็ได้เข้ามาในบ้านเขาเพื่อขอหลบภัย จากนั้นวิทยุก็ไม่มีสัญญาณ เขาขอเปลี่ยนคลื่นเป็นคลื่นภาษาเม็กซิกัน ในขณะที่แบรดก็กำลังพยายามโทรหาเล็กซี่ จากนั้นอันวาโลก็ตื่นตระหนกและพยายามเอาของมาปิดบ้าน แบรดพยายามถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นเหรอ เขาบอกว่าเราต้องปิดบ้านให้มิดชิด เขาพยายามขอร้องแบรดแต่เขาก็เอาแต่โทรหาเล็กซี่ เมื่อเวลาผ่านไป ควันเริ่มลอยเข้ามาในบ้านมากขึ้นเรื่อยๆ ข่าวก็เริ่มรายงานว่ามันคือระเบิดสารพิษ ให้ประชาชนที่อยู่ในระยะ3ไมล์ให้ปิดและผนึกบ้านให้พ้นจากอากาศภายนอก อันวาโรก็พยายามขอให้แบรดปิดบ้าน แต่ดูเหมือนเขาจะไม่สนใจครับ แต่เมื่อข่าวรายงานความรุนแรงของสารพิษมากขึ้น แบรดจึงตัดสินใจช่วยกันปิดผนึกบ้าน ด้วยของที่มีเท่าที่จะทำได้ แบรดเมื่อเห็นว่าบ้านถูกปิดผนึกอย่างแน่นหนา เขาเริ่มเป็นห่วงเล็กซี่ว่าหากเธอกลับมาจะทำยังไง เขาจึงเอาเสื้อผ้าและของใช้ รวมถึงน้ำใส่กล่องไว้ และนำมันออกไปที่นอกบ้าน แบรดเดินสำรวจบ้านอย่างเศร้าหมอง และเป็นห่วงภรรยาว่าเธอจะเป็นยังไงบ้าง ขณะนั้นก็ได้มีขี้เถ้าตกลงมาอย่างมากมายที่นอกบ้าน ข่าวรายงานว่าสารพิษได้กลายเป็นขี้เถ้า ให้ทุกคนระมัดระวัง และอยู่แต่ในบ้าน แบรดยังคงไม่สามารถติดต่อเล็กซี่ได้ ข่าวก็รายงานต่ออีกว่า ผู้ที่อยู่ใกล้ชิดจุดที่ระเบิดนั้น เป็นผู้ติดเชื้อ เจ้าหน้าที่จะหาทางรักษา และหากคนเหล่านี้เข้าไปใกล้บริเวณบ้าน อย่าติดต่อกับคนเหล่านั้นเด็ดขาด เพื่อป้องกันไม่ให้ติดเชื้อ แม่ของเล็กซี่ก็โทรมาหาด้วยความเป็นห่วง แบรดโกหกเธอไปว่าเล็กซี่ปลอดภัยและกำลังปิดบ้านจึงไม่สามารถคุยได้ ยิ่งแม่ยายของเขาพูดถึงความรุนแรงที่เกิดขึ้น ยิ่งทำให้เขาเป็นห่วงเล็กซี่มากขึ้นเท่านั้น และเมื่อเธอรบเร้าจะคุยกับลูกสาวให้ได้ เขาจึงวางสายทิ้งไปและกดโทรศัพท์ให้เป็นตอบรับแทน ข่าวยังคงรายงานถึงความรุนแรงของเชื้อโรค และบอกว่าทุกคนที่อยู่ใกล้กับที่เกิดระเบิด เป็นผู้ติดเชื้อโรคร้ายแรง กรุณาอย่าให้ความช่วยเหลือ เพราะพวกเขาติดเชื้ออย่างรุนแรง เล็กซี่ที่อยู่ใกล้ที่เกิดเหตุ ก็มีอาการอาเจียนอย่างรุนแรง เธอพยายามกลับมาที่บ้าน แต่เมื่อเธอมาถึง แบรดก็ไม่ยอมให้เธอเข้าบ้าน ไม่ว่าเธอจะขอร้องยังไง แบรดบอกเธอว่ามันเป็นระเบิดสารพิษที่มีแต่เชื้อโรค และเธอก็ติดเชื้อ ข่าวบอกให้ปิดบ้านและข้างนอกก็มีแต่เชื้อโรคอันตรายเขาพยายามบอกให้เธอไปที่ด้านหลังของบ้านเมื่อเธอมาถึงเธอก็พยายามเข้าบ้านแต่แบรดก็ไม่ยอมบอกว่าอันวาโรอยู่ด้วยยิ่งทำให้เธอไม่พอใจเขาพยายามปลอบใจเธอว่าทุกคนต้องหาทางทำให้ปลอดภัยจนกว่าจะมีข้อมูลที่มากขึ้นจากเจ้าหน้าที่แบรดเอาวิทยุมาเปิดตรงใกล้ๆกับประตูที่เล็กซี่อยู่เขาพยายามปลอบใจเธอและฟังข่าวไปด้วยกันสักพักเล็กซี่ก็ทนไม่ไหวเธอเอามือถือทุบกระจกเพื่อเปิดประตูเข้ามาแบรดก็บอกกับเล็กซี่ว่าอยากให้เขาตายหรือยังไงเช่นกันเล็กซี่ก็บอกว่าแล้วคุณล่ะต้องการให้ฉันตายเหรอจากนั้นอันวาโรก็เข้ามาและก็บอกว่าพรุ่งนี้จะมีทีมแพทย์มาแถวนี้และทำการทดสอบขอให้เล็กซี่ใจเย็นและรอถึงพรุ่งนี้จากนั้นเขาก็มาซ่อมช่องที่เล็กซี่ทำแตกแบรดมาหาเล็กซี่และพยายามทำความเข้าใจว่าทำไมเขาถึงไม่ยอมให้เธอเข้าบ้าน เธอเริ่มสงบลงและดูเหมือนจะเข้าใจมากขึ้นแบรดพยายามติดต่อศูนย์ต่างๆแต่ก็ไม่สามารถติดต่อเจ้าหน้าที่ได้เพราะมีคนติดต่อมามากอันวาโรพยายามติดต่อหาภรรยาของเขาแต่ก็ไม่มีใครรับสายเช่นกัน แม่ของเล็กซี่โทรเข้ามือถือของเธอที่ตกอยู่ในบ้านแบรดจึงบอกไปว่าแม่ของเธอโทรมาจากนั้นเขาก็เอาผ้าคลุมมือถือของเล็กซี่เอาไว้และเอาแอลกอฮอล์ราดฆ่าเชื้อตัวเองเพื่อป้องกันการติดเชื้อแบรดยังเฝ้าติดต่อศูนย์ฮอตไลน์แต่ก็ยังไม่มีใครรับสาย มีเสียงไซเรนดังขึ้นที่หน้าบ้านเล็กซี่ก็แอบไปดูเธอเห็นว่ามีเจ้าหน้าที่ที่ใส่ชุดป้องกัน จับคนที่อยู่ภายนอกขึ้นรถไปด้วยความกลัวเธอจึงหลบอยู่ไม่ให้พวกเขาเห็นเมื่อเธอไปบอกแบรดเขาก็บอกว่าให้เธอหลบไว้เพราะในวันเกิดเหตุขณะเขาออกไปรับเธอเขาเห็นทหารยิงผู้ติดเชื้อที่พยายามหนีตายไปแล้วเล็กซี่ถามถึงหมอเธอจึงได้รู้ว่าอันวาโรหลอกเธอเพื่อให้เธอใจเย็นลงจากนั้นเธอก็ขอโทรศัพท์จากแบรดแบรดปิดห้องห้องหนึ่งเพื่อให้เล็กซี่เข้ามาซึ่งในนั้นเขาเตรียมน้ำอาหารไว้ให้เธอ แบรดบอกกับเธอว่าเขาติดต่อศูนย์ฮอตไลน์ได้แล้วแต่ทางนั้นบอกว่า จะทำเท่าที่ทำได้เธอไม่เชื่อแล้วก็บอกว่าจะต้องมีอะไรมากกว่านั้น และเธอจะต้องตายจากการติดเชื้อนี้ใช่ไหมแบรดพยายามปลอบใจว่าตอนนี้ไม่มีใครรู้อะไร 100% หรอกพวกเขาจะให้ยาปฏิชีวนะทางไปรษณีย์เพื่อช่วยเหลือเล็กซี่ก็หวาดกลัวเป็นอย่างมากครับตอนนี้ แม่ของเล็กซี่ก็โทรหาเธออีกครั้งเธอบอกความจริงกับแม่ของเธอนั่นทำให้แม่ของเธอเป็นห่วงเธอมากและบอกให้เธอหาทางไปโรงพยาบาลแต่เล็กซี่ก็กลัวจึงเถียงกันและในตอนนั้นเองเธอก็เห็นเด็กน้อยทิมมี่อยู่ด้านนอกเธอจึงวางสายจากแม่และก็พาทิมมี่มาที่บ้านแม่ของเล็กซี่พยายามโทรเข้าบ้านแบรดไม่อยากรับโทรศัพท์อันวาโรถามว่าไม่รับเหรอแบรดสติแตกแล้วก็บอกไปว่าเขาไม่อยากรับแล้วบอกกับคนอื่นๆว่าเราโอเคทั้งที่มันไม่โอเค เขาทิ้งเมียของฉันอยู่ด้านนอกถ้าอยากจะช่วยก็ช่วยออกไปข้างนอกอย่ามาแย่งอากาศฉันหายใจและถ้าจะบอกว่าเขาไม่รักเมียของเขาถึงทำแบบนี้แต่เราทั้งสองก็อยู่ในสถานการณ์เดียวกันอันวาโรจึงบอกว่าเราไม่ได้เป็นคนตัดสินใจให้เป็นแบบนี้มันเป็นเรื่องของสัญชาตญาณอันวาโรเข้ามาหาแบรดและบอกว่าอยากกลับไปหาภรรยาเพราะเป็นห่วงเธอเขาบอกให้แบรดไปอยู่กับเล็กซี่และทำให้เธอรู้ว่าเธอไม่ได้อยู่คนเดียวก่อนจะจากไปข่าวก็รายงานว่าเจ้าหน้าที่จะทำการสำรวจบ้านทีละหลังและจะนำยาที่จำเป็นไปแจกจ่ายให้เล็กซี่บอกว่าเธออยากอาบน้ำให้ทิมมี่แบรดเลยกั้นห้องเพิ่มเพื่อให้เล็กซี่และทิมมี่ได้ใช้ห้องน้ำแต่ดูเหมือนเทปกาวก็เริ่มจะหมดไปเรื่อยๆเล็กซี่ก็ไออย่างหนักและยังคงรอคอยยาอย่างมีความหวังในคืนนั้นเล็กซี่ก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างที่หลังบ้านแบรดเห็นใครบางคนวิ่งเข้าไปที่ห้องด้านหลังจากนั้นก็มีคนมาเคาะประตูเล็กซี่ก็เข้าไปดูเธอจึงเห็นว่าเป็นริกเพื่อนของเธอเขาพยายามชวนเธอไปที่โรงพยาบาลด้วยกันแต่เธอก็บอกว่าข่าวบอกว่าให้เราอยู่บ้านเพื่อรอแต่ริกก็ไม่เห็นด้วยแบรดที่กลัวเพราะเห็นริกอาการไม่ค่อยดีจึงพยายามเรียกให้เล็กซี่อยู่ห่างๆเขาแต่เธอก็ไม่เห็นด้วยและเธอบอกว่ายังไงเธอก็จะตายอยู่แล้วเธอจะพาทิมมี่ไปกับริกจากนั้นเธอก็จากไปข่าวยังคงรายงานถึงสารพิษว่าพวกเขายังไม่รู้ถึงอันตรายของมันรู้เพียงว่ามันเป็นไวรัสผสมที่จะออกฤทธิ์กับระบบทางเดินหายใจและจะมีอาการรุนแรงขึ้นอย่างรวดเร็วและพวกเขากำลังหาทางแก้พิษนี้อยู่ระหว่างที่แบรดฟังข่าวก็มีเจ้าหน้าที่มาเคาะประตูและสอบถามข้อมูลกับเขาแบรดก็แจ้งไปว่าเขาไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุมีเพียงภรรยาของเขาที่อยู่ข้างนอกเมื่อ2 วันก่อนเจ้าหน้าที่ก็ย้ำเรื่องว่าเขาปิดบ้านอย่างแน่นหนาหรือเปล่าแบรดยืนยันว่าปิดแน่นหนามากๆเจ้าหน้าที่ก็บอกให้เขาอยู่ภายในบ้านและห้ามออกมาจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ถามว่าภรรยาของเขาได้เข้ามาในบ้านหรือเปล่าแบรดเลยเล่าว่าเธอพยายามทุบประตูเข้ามาประมาณวันถึงวันครึ่งมาแล้วและเขาก็รีบปิดช่องนั้นทันทีและบ้านเขาก็ไม่มีแอร์ทำให้ภายในร้อนมากเจ้าหน้าที่ที่ขอตัวอย่างขี้เถ้าที่เล็กซี่สัมผัสแบรดพยายามป้องกันตัวเองไม่ให้สัมผัสกับมันและรีบปิดช่องนั้นทันทีเจ้าหน้าที่ย้ำว่าให้เขาอยู่ในบ้านเฉยๆและหากเล็กซี่กลับมาก็พยายามอย่าสัมผัสเธอแล้วพวกเขาก็ถ่ายรูปและบอกว่าเป็นเขตสีแดงและยังคงมีเจ้าหน้าที่อยู่ภายนอกทำให้แบรดโกรธว่าพวกเขาจะทำอะไรกันแน่ในคืนนั้นเล็กซี่กลับมาหาแบรดแล้วก็บอกว่าพวกเขาพาทิมมี่ไปรักษาแต่จับริกไปเธอเลยหนีกลับมาแบรดบอกว่าวันก่อนมีคนมาแต่ไม่ใช่หมอพวกเขาเป็นทหารน่ะเขาบอกให้เธอรีบไปหลบที่ด้านหลังเล็กซี่เล่าให้ฟังถึงความวุ่นวายที่โรงพยาบาลว่ามีแต่คนแย่งกันเพื่อเข้าไปรักษาตัวเธอรู้สึกว่ามันแปลกๆดูเหมือนว่าพวกเขาไม่ได้ตั้งใจจะมาช่วยยาก็ไม่มีอาการของเธอก็เริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆแบรดอยากให้เธอเข้าไปในห้องที่กั้นไว้แต่เธอบอกว่าอยู่ข้างนอกอากาศยังถ่ายเทบ้างจากนั้นมีเสียงคนบางคนอยู่ด้านนอกเล็กซี่ก็ออกไปดูและเธอก็พบกับนกที่ตายอยู่ในกองขี้เถ้าจำนวนมากมายเธอเริ่มหวาดกลัวจากนั้นเธอก็มานั่งฟังข้อความที่ทุกคนฝากไว้ตอนที่ติดต่อเธอไม่ได้ทำให้เธอรู้สึกได้ถึงความรักความห่วงใย ที่ทุกคนมีให้กับเธอ จากนั้นเธอก็โทรหาน้องชายเพื่อหาคนคุยด้วย และฝากให้เขามาอยู่กับแบรดและอาการของเล็กซี่ก็แย่ลงเรื่อยๆครับ เธอไอไม่ยอมหยุด แบรดและเล็กซี่ก็มานั่งคุยกัน แบรดเอ่ยชื่นชมเธอที่เธอช่วยเหลือทิมมี่ เล็กซี่ก็กล่าวขอโทษที่เธอทำงานหนักตลอดเวลา จากนั้นพวกเขาก็พยายามหาเรื่องคุยกันไปเรื่อยๆ แบรดบอกกับเธอว่าเขาอยากบอกให้เธอรู้ว่าเขารักเธอมากแค่ไหน เธอเป็นเหตุผลที่ทำให้เขาต้องตื่นมาทุกเช้า เพื่อมาเติมเต็มชีวิตเขา และเธอก็บอกรักเขา และเล็กซี่ก็เริ่มไอหนัก และไอออกมาเป็นเลือดครับ จากนั้นก็มีทหารมาจับเล็กซี่เอาไว้ เธอพยายามต่อสู้ แบรดทำได้เพียงตะโกนด่าจากข้างในบ้าน เขาเห็นพวกทหารลากเธอออกไป จากนั้นก็มีทหารคนหนึ่งเอาปืนมาขู่ให้เขาอยู่เฉยๆ แบรดก็เสียใจเป็นอย่างมาก จากนั้นทหารก็ออกมาบอกว่า ภรรยาของแบรดปลอดภัย สิ่งที่ดีที่สุดคือให้เธออยู่นอกบ้าน เพราะว่าสารพิษในบ้านของคุณ อยู่ในระดับที่ไม่สามารถแก้ไขได้ ขี้เถ้าเพาะเชื้อในอากาศที่ไม่ถ่ายเททำให้เป็นแหล่งของสารพิษ และเขาก็เป็นพาหะรุนแรง พวกเขาจำเป็นต้องกำจัดเขาทิ้ง จากนั้นทหารก็เอาไม้มาปิดบ้านในทุกๆด้าน แล้วพวกเขาก็เจาะรูเพื่อสอดท่อปล่อยแก๊สเข้าไป เพื่อจะฆ่าแบรดนะครับ แบรดก็พยายามหนีไปทางอื่น แต่ทุกๆทางก็ถูกปิดเอาไว้หมด เพื่อกันเขาไม่ให้ออกไป แต่เขาก็หนีออกมาจนได้ครับ แต่ทว่าบ้านของแบรดก็ถูกคลุมไปด้วยเต็นท์ แบรดพยายามร้องขอชีวิต เล็กซี่ที่เห็นทุกอย่างก็พยายามร้องไห้ไม่หยุด แต่ทหารก็เอาด้ามปืนฟาดเขาจนสลบไป และแล้วแบรดก็นอนตายอยู่ในบ้านนั่นเอง ส่วนเล็กซี่ เธอก็รอดชีวิต และได้รับการดูแลจากหน่วยกู้ภัย ช่างเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามาก และหนังก็จบลง เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่องนี้ มีความคิดเห็นอย่างไร ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันเยอะๆนะครับ ฝากกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ